อันนี้จะเป็นคลิป Unboxing นะครับเกม Ultimate Railroads นะครับ ก็อันนี้ แปลไทยโดยร้านลาลาเล่นนะฮะก็อันนี้จะเป็นเวอร์ชั่นที่ทุกคน pre-order ไปนะแล้วก็จะได้ตามนี้เป๊ะๆเลยนะครับคนที่ pre-order ไปก็คืออันดับแรกก็คือว่าจะได้คู่มือที่เป็นภาษาอังกฤษแบบนี้นะข้างในก็จะคืออันเนี้ยต้องบอกว่าทางลาลาเล่นเนี่ยเขาปริ้นให้นะครับซึ่งเป็นกระดาษแบบอย่างดีเลยนะก็จะมีทุก ภาคเสริมที่อยู่ในนี้เลยนะครับก็คือมีทั้งตัวปกติตัวเยอรมันอเมริกันแล้วก็ Asian นะครับที่เป็นตัวใหม่ หนึ่งเล่มนะนี้ซึ่งเขาจะแถมแยกมาให้ นะ ถัดมาก็จะมีตัวสติกเกอร์นะครับแบบนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ของ worker เรา แต่ละตัวเนาะสติกเกอร์ของตัวโบกี้พิเศษที่มาใน Asian นะฮะแล้วก็มีที่มันเป็นสติกเกอร์ของรถขนถ่านหรือว่า coal ที่มากับตัวเสริมของเยอรมันนะครับ รวมถึงมีสติกเกอร์ของลาลาเล่นให้ด้วยนะฮะ คราวนี้เรามาดูขนาดของกล่องก่อนเนาะว่าขนาดกล่องเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับเผื่อบางคนจะต้องมีปัญหาเรื่องการหาที่เก็บ ก็ขนาดกล่องเนี่ยวัดแล้วนะความ ยาวเนี่ยอยู่ที่32เซน นะแล้วก็ความกว้างเนี่ยอยู่ที่23นะครับ ส่วนความสูงเนี่ยจะอยู่ประมาณ ความสูงอยู่ประมาณ13เซนนะฮะ ก็เป็นกล่องที่ถือว่า ใหญ่เลยก็ถ้าถามว่าไซส์ประมาณไหนก็ให้นึกถึงพวก Fleet for Odin นะหรือว่า Barrage นะประมาณนี้เลยนะเพราะว่าใครมีเกมก็จะรู้ดีนะว่าเป็นยังไง ก็เดี๋ยวอันนี้เรามาเปิดกล่อง unbox ไปเลยพร้อมๆกันเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวอันนี้ผมขออนุญาตกรีด โอเค ครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันเนาะว่าด้านในเป็นไงบ้าง ชึบ โอเค ก็กระดาษจะเป็นกระดาษขาวนะฮะเพราะฉะนั้นแบบนี้ก็ส่วนใหญ่จะขึ้นราค่อนข้างยากเนาะ ถัดมาข้างในเนี่ยมันจะมี insert นะครับสำหรับประกอบอยู่ นะเนี่ยเดี๋ยวผมประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะเป็น insert สำหรับประกอบเพื่อใส่ component นะซึ่งเดี๋ยวนี้ก็หลายๆค่ายเขาก็เริ่มทำกันมาเยอะละนะผมว่าดีนะเป็นอะไรที่ดีมากแล้วก็ข้างในเนาะจะมีคู่มือนะครับแต่ว่าคู่มือนี้จะเป็นภาษาไทย เป็นคู่มือภาษาไทยแบบนี้ซึ่งอันเนี้ยเขาจะแถมอยู่ในเล่มอยู่ในตัว กล่อง แล้วก็อันนี้ก็จะมีเป็น punch board ต่างๆนะ นี่ก็จะเป็น punch board ต่างๆกล่องนี้จะรวมตัวหลักนะครับตัวเสริมทั้งหมดที่เคยออกมาของเกมนี้นะครับ รวมถึง tile promo ทั้งหมดนะรวมถึงพวก mini expansion ด้วยนะครับ ก็คือกล่องเดียวเนี่ยคือครบเลยนะ รวมถึงมีตัวเสริม Asian ด้วย นะ อันนี้ก็จะเป็น Engineer นะซึ่งมีปริมาณมากเลย แล้วก็นี่เป็น tile coal ในตัวเสริมของเยอรมันนะฮะ อันนี้ก็เป็น Engineer เหมือนกัน แล้วก็อันนี้เป็นของเยอรมัน แล้วก็มี Player Board ซึ่ง Player Board ของตัวใหม่เนี่ยมันมีการปรับปรุงด้วยนะ ก็คือมันจะมีช่องใส่อันนี้เป็นช่องตัวคูณ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยปกติเนี่ยถ้าใครมีตัวเก่าหรือเคยเห็นเนี่ยมันจะเป็น สำหรับเสียบไอตัวโรงงานเนาะแต่อันนี้มันจะเป็น tile แบบนี้แทนนะครับ ส่วนนี้จะเป็นตัวเสริม Asian เนาะก็คือจะเป็นบอร์ดอันนี้ออกบอร์ดใหม่เป็นบอร์ด Factory ใหม่ ซึ่งมันจะมีโลโก้ตรงนี้อยู่ อันนี้แปลว่าเป็นของตัวเสริม Asian แล้วก็ถ้าเป็นอย่างนี้ก็จะเป็นตัวเสริมอเมริกาแบบนี้ เนี่ยถ้ามีโลโก้รูปเทพีเสรีภาพนี้ก็คือเป็นอเมริกา แล้วก็บอร์ด ซึ่งตัวบอร์ดเนี่ยต้องบอกว่ามีการปรับตัว UX UI ด้วยนะครับ อันนี้บอร์ดสำหรับเล่น 2 คน แล้วก็บอร์ดสำหรับอันนี้ด้านนี้เล่น 3-4 คน ซึ่งอันนี้มันก็จะมีการปรับด้วยตรงนี้มันจะมีเขียนอันนี้อยู่บอกอยู่ให้ reminder ว่า วาง engineer ยังไงกี่คนเล่น 3 คนเล่น 4 คนเนี่ยครับแล้วก็รวมถึงมีกุญแจตรงนี้ด้วยที่เป็นตัวเสริมของ Asian ที่เป็นอันใหม่ รวมถึงตัวรางเนี่ยมันจะมีการปรับสีรางด้วยนะ โดยที่ของเดิมเนี่ยรางมันจะไม่ได้เรียงสีแบบนี้นะครับก็จะมีการปรับด้วย ข้างล่างเนี่ยก็จะมี insert เหมือนกัน ซึ่ง insert เนี่ยเขาใส่มาให้แล้ว แล้วก็จะมีการ วาง insert มาให้เรียบร้อยเลยนะ รวมถึงมีถุงเอาแบบใส่ให้ด้วย ก็อันนี้ก็จะมีช่องใส่สำหรับ Asian สำหรับอะไรเงี้ยครับเรียบวางไว้เรียบร้อยเนาะแล้วก็มีอันนี้เป็นรางทั้งหมด นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตัว worker ทั้งหมดนะ เดี๋ยวผมunpack แล้วเดี๋ยวผมใส่ลงไปในกล่อง แล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งว่า เวลาแพ็คลงกล่องทั้งหมดเนี่ยมันจะประมาณไหนนะครับ แล้วก็อันนี้ผมใส่ของลงไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเปิด unbox ให้ดูอีกทีหนึ่งว่าผมจัดเก็บของยังไงนะครับ จริงๆแล้วตัวในคู่มือเนี่ยเขาจะบอกวิธีจัดเก็บอยู่ ก็คืออยู่หน้าแรกเลย แต่ว่าอันเนี้ยพอดีผมอาจจะไม่ได้จัดเก็บตามที่เขาบอกนะเพราะว่าอันเนี้ยส่วนใหญ่คือเขาจะแยกเป็นตัวเสริมแต่ละตัวนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยพอดีผม ง่ายต่อการ set up เนี่ยส่วนใหญ่ผมอยากจะเซตให้ทุกอย่างมันอยู่ในถุงเดียวกัน สีเดียวกันมากกว่าเนาะตั้งแต่ประสบการณ์เท่าที่เล่นมา ส่วนสติกเกอร์เนี่ยผมลองติดให้ดูแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ สติกเกอร์ก็จะ เป็นสติกเกอร์ใสนะครับ ก็อันนี้เป็นตัว meeple ที่เป็นตัวละคร worker เนาะแล้วก็อันนี้เป็นรถไฟนี่คืออันนี้เอาไว้ track แต้มนะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นตัวที่ไว้นับ turn order โอเคไว้นับ turn order แบบนี้ แล้วก็อันนี้เป็นโบกี้พิเศษ ที่เอาไว้ของสำหรับตัวเสริม Asian ตัวใหม่นะครับ แล้วก็อันนี้ประแจเนี่ยจะแทนตัวการเดินโรงงานโทเค็นโรงงานเดิมที่เป็นสีม่วงๆเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับ เวลาติดสติกเกอร์ไป ก็เวลาเรียงก็คือกล่องมันจะค่อนข้างหลวมเลยสามารถใส่ เรียงกันได้หมดเลยเนาะอันนี้ก็คือแต่ละภาคนะฮะซึ่งจริงๆแล้วปกติเขาจะเขียนเอาไว้เลยนะครับ ถ้าเห็นเป็นสัญลักษณ์รูปอย่างเงี้ยคือ USA นะก็คือเป็นเทพีเสรีภาพ ถ้าเห็นสัญลักษณ์แบบนี้คือเป็นตัวเสริมตัวปกติตัว Russian นะฮะแล้วก็ ตัวที่มัน อันนี้เป็นบอร์ดของเอเชีย อันนี้จะเป็นบอร์ดเปลี่ยนใหม่ของเอเชีย ก็จะมีสัญลักษณ์รูปนี้อยู่เป็นรูปเอเชีย ส่วนอันนี้จะเป็นที่เอาไว้รองข้างใต้ของ Player Board นะฮะมันก็จะเป็นแบบนี้ ก็คือเวลาเราต่อเราก็จะต่อไว้ข้างล่างอย่างนี้ เนาะซึ่งก็มันก็จะเขียนอยู่นะฮะว่าอันเนี้ยเป็นด้านของตัว Russian นะฮะแล้วก็อันเนี้ยเป็นด้านของตัวอเมริกาเนาะก็คืออยู่ใน 2 in 1 เลย นะก็จะเป็นการประหยัด ก็เวลาเก็บเนี่ยตรงนี้มันจะมีร่องอยู่ให้เก็บนะฮะส่วนวิธีประกอบเนี่ยมันเขียนอยู่ข้างหน้าของตัว rulebook นะฮะสามารถไปดูได้เนาะเนี่ยเขียนวิธีประกอบอยู่ก็ประกอบดีๆนะครับ เพราะว่ามันมีชิ้นส่วนที่อยู่ข้างๆ2อันเนี้ยอันนี้ต้องฉีกออกนะเพื่อนๆดูดีๆนะฉีกตามเส้นป่าให้ดีเพราะว่าฉีกผิดนี่จบเลยเนาะ นะครับโอเค อันนี้ออกไป แล้วก็อันนี้จริงๆอ่ะข้างล่างเขาจะเขียนอยู่นะครับว่าให้ใส่อะไรบ้างเนาะแต่อันนี้ผมไม่ได้ใส่ตามเขานะก็จะแยกตามเนี่ยถุงเนี่ยมันจะใส่แบบของ player ทั้งหมดเลยนะที่เป็น component ของ player ทั้งหมดเลยนะอันนี้สามารถไปดูได้เนาะก็ตัว idea token เนี่ยผมใส่ของทุกภาครวมเข้าไปเลยนะแล้วเวลาเล่นเนี่ยก็ใช้วิธีเทออกมา แล้วก็ส่วนรางเนี่ยเขาจะเขียนบอกไว้อยู่ว่าตรงเนี้ยมันจะบอกอยู่ว่า player หนึ่งเนี่ยใช้รางทั้งหมดกี่รางเขาจะเขียนตรงนี้ไว้บอกไว้หมดเลยนะครับก็ยัดลงไปถุงเดียว ก็อันเนี้ยก็ใส่ไว้นะฮะแล้วก็ถุงเงินแยกไว้ ก็จะมี4 player ตรงนี้เนาะแล้วก็อันเนี้ยจะเป็น tile รถไฟที่เรียงตามเบอร์ ก็จะเป็นเบอร์2อ่ะจนถึงเบอร์10เลยนะฮะก็เรียงไป ก็ตามนี้นะฮะก็มันก็จะพอดี ก็คือตรงนี้มันจะไม่ไหลออกมาประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวก การ์ดที่ผมยังไม่ได้ใส่เนาะอันนี้ก็จะเป็นพวกการ์ดที่มันเป็นการ์ดโบนัสตอนจบเกม นะการ์ดเนี่ยผมใส่รวมไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวเสริมที่เป็นถ้ารูปนกหวีดเนี่ยมันจะเป็น mini expansion นะฮะอันนี้ผมใส่รวมไปหมดเลย เวลาเล่นค่อยแยกออก แล้วก็มี tile ที่เป็น tile อันนี้จะโปะไว้ตรง turn order เฉพาะตอนจบเกมนะรอบสุดท้าย ก็อันนี้เอาไว้ตรงนี้ แล้วก็พวก engineer เสริมที่สามารถไปหยิบได้ในบอร์ดกลางเนาะนี้ 2 ตัวนะฮะแล้วก็มี engineer เสริมตัวพิเศษที่เวลาเราไปเอาโบนัส tile เราจะได้อันนี้มาด้วย 1 ตัว แล้วก็มีที่มันเป็นตัวพิเศษก็คือรถไฟเบอร์9นะครับหัวรถจักรเบอร์9ที่ไม่มีความสามารถพิเศษ อันนี้ก็ได้จากโบนัส tile เหมือนกัน แล้วก็มีอันนี้นะครับที่ทำให้เดินอะไรก็ได้ 2 อัน อันนี้ก็ได้จากโบนัสเหมือนกัน ซึ่งอันนี้เป็น mini expansion เนาะก็จะเห็นสัญลักษณ์แบบนี้ โอเคนะคราวนี้มาดู layer 2บ้าง Layer 2เนี่ยก็ตรงเนี้ยมันจะมีร่องอยู่นะมันจะมีร่องอยู่เอาไว้ใส่ แผนที่ของ ตัว Asian นะฮะก็จะเป็นแผนที่โตเกียวโอซาก้าเนาะปกติมันจะเป็นเกียวโตนะแล้วเราก็อัปเกรดเป็นอันนี้ได้นะครับก็จะมีเป็นสีของผู้เล่นอยู่ก็จะบอกอยู่เวลาเล่นก็แจกไปตามสี แล้วก็อันนี้ผมเรียง engineer ไว้ข้างล่างตรงนี้นะครับก็คือเรียงไว้หมดเลยทุกตัว รวมถึง mini expansion ด้วยเนาะแล้วก็อันนี้ก็พอดีเอาคูณ2มาไว้ข้างล่างนะแล้วก็ร่วมกับตัวอันนี้ก็จะเขียนอยู่ว่าเป็นตัวเสริมของอเมริกานะครับก็จะเป็นพวกหุ้นนะหุ้นสต็อก ตรงนี้กองหนึ่งแล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นตัวเสริมของตัว Asian ซึ่งมันก็จะมีรถไฟพิเศษนะครับรถโบกี้พิเศษ ที่มันได้จาก tile พิเศษแล้วก็อันนี้จะเป็นตัวที่เอาไว้แปะเพิ่มแต้มของตัวโอซาก้านะแล้วก็มี tile รถไฟเบอร์2ที่จะใช้เฉพาะ Asian เท่านั้นซึ่งมันจะมีสัญลักษณ์บอกอยู่ให้เอาแทนรถไฟเบอร์2เดิม นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตัว mini expansion อีกอันหนึ่งนะฮะที่มันจะเล่นกับบอร์ดพิเศษ เดี๋ยวผมหยิบให้ดู บอร์ดน่าจะเป็นอันนี้ เป็นบอร์ดนี้อันนี้ปกติมันเป็น Print and Play นะคือในเว็บ Hans im Glück เนี่ยเขาจะให้ Print and Play อันนี้ออกมาแต่เนี้ยเขาทำให้เลยเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยเลยนะซึ่งอันนี้ดีมากนะน่าใส่มากๆแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตัวเสริมของโคที่มากับเยอรมันนะฮะก็จะมีบอร์ดของโคอยู่แล้วก็ผมก็แยกโคไว้นะฮะแล้วก็ tile โคตรงนี้ แล้วก็มี engineer พิเศษของโค แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นเยอรมันนะฮะเยอรมันก็จะมีสัญลักษณ์รูปนี้ เนาะเห็น tile แบบนี้คือเยอรมันหมดเลยนะครับก็ผมก็วางไว้แล้วก็จะมี tile รูปวงรีแบบนี้นะก็แยกไว้สำหรับเล่นสำหรับเยอรมันโดยเฉพาะส่วนรูปคนอันนี้ก็คือเป็น mini expansion สำหรับเล่นโซโล่นะครับซึ่งปกติผมไม่ได้เล่นโซโล่เนาะก็แยกไว้ตรงนี้อันหนึ่ง ก็จะประมาณนี้นะก็จบแล้วนะครับกับการจัดเรียงแล้วก็ unbox เกมUltimate Railroad นะฮะก็จะประมาณนี้ส่วนเรื่องเดี๋ยวรีวิววิธีการเล่นในแต่ละภาคหรือว่าการวิเคราะห์เกมอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมมาจัดทำให้อีกทีหนึ่งนะครับวันนี้ unbox ให้ดูก่อนนะเผื่อคนที่ยังไม่ได้ pre-order สนใจจะ pre-order เนี่ยก็สามารถยัง pre-order ได้นะตอนนี้ถ้า pre-order ไปก็จะได้สติ๊กเกอร์อย่างที่บอกเนาะฟรีนะได้สติ๊กเกอร์ฟรีไม่งั้นอีกหน่อยเขาจะทำขายแยกนะครับอันนี้นะก็หลายร้อยอยู่เหมือนกันนะโอเค ก็ประมาณนี้นะครับก็จบไปแล้วกับการ unbox แล้วก็จัดเรียงนะครับเกม Ultimate Railroad นะครับ ก็ถ้าสงสัยอะไรอยากจะสอบถามเพิ่มเติมเนี่ยก็สอบถามเข้ามาในเพจได้นะครับ ถ้าชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe Channel Doc Guide แล้วก็เพจ Facebook Doc Guide ไปด้วยนะครับก็วันนี้พอแค่นี้ก่อนขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ